มาถึงแล้วครับ สวนรุกขชาติ จังหวัดตราด Botanic Park ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่สวยงามนะครับ ดูสิครับ มีคนมาจอดรถกันเยอะเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเป็นที่นิยม นี่แหละครับ สวนรุกขชาติ จังหวัดตราด เนี่ยป้ายอาจจะรกๆหน่อยนะครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 2562 ด้วยครับ เป็นสถานที่เดียวกันนะครับ ที่นี่ดีนะครับ เขางดให้อาหารปลา โดยเฉพาะเม็ดสีและขนมปัง นะคงเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งนะครับ นี่สวยงามไหมครับ สวนรุกขชาติจังหวัดตราด นี่เป็นสนามบินของฝูงบิน 207 นะครับ นี่คนมาเดินเล่นกันเยอะ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี 2549 ว้านานแล้ว อันนี้เขาตั้งอยู่ในตำบลวังกระแจะนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดตราดนี่เองครับ สนามบินนี่ก็มีคนเดินครับ อยู่ติดกัน แต่จริงๆอยู่ในเขตทหาร นี่ครับสวนรุกขชาติจังหวัดตราดนะ ดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่ามีคนมาวิ่งกันเยอะ มาเป็นกลุ่มๆซะด้วย นี่ดูสิครับ นี่แหละครับ ฝูงบิน 207 นี่เป็นสนามบินของฝูงบินแห่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สนามบินนี้เขาเลิกใช้แล้วครับ ก็เลยกลายเป็นสวนสาธารณะ ส่วนหนึ่ง เอาละครับ กลับแล้วครับ มีโอกาสจะได้มาเยือนใหม่นะครับ สวนรุกขชาติจังหวัดตราด